สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ Adobe Illustrator Texture Grain Effect ใส่ Effect ให้กับวัตถุนะครับ ซึ่ง Effect ที่ว่านี้ก็ที่เห็นอยู่นี่นะครับ เขาเรียกว่าเป็น grain นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเม็ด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 ถ้าเราจะ ลองขยายออกมาดูนะครับ มันก็จะเป็นจุดเล็กๆๆอยู่ในนี้นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ มาดูกันเลยครับ เริ่มต้นก็มาที่หน้า Artboard นะครับ เลือก Artboard Tool มานะครับ เลือกคลิกที่ New Artboard นะครับ แล้วก็วางนะครับ จากนั้นก็เลือกเครื่องมือสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ Rectangle Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับพี่จะเลือกสร้างสี่เหลี่ยมที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พิกเซลนะครับ คลิกโอเคไปนะครับ วางให้อยู่คลุมหน้า Artboard ทั้งหมดแบบนี้นะครับ จากนั้นพี่ก็จะมาเลือกสีนะครับ ซึ่งสีนี้ เป็นสี gradient ที่พี่ได้สร้างเอาไว้นะครับ ถ้าใครที่ยังสร้างสี gradient ไม่เป็นก็ลองไปหาดูใน วิดีโอ แรกๆของพี่นะครับ พี่จะสอนการใส่สี gradient เอาไว้นะครับ พี่จะเลือกสีนี้นะครับ เมื่อเลือกสีนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาที่คำว่า Effect นะครับ มาที่คำว่า Texture นะครับ Texture แล้วก็เลือกคำว่า Grain แบบนี้นะครับ เลือกคำว่า Grain แล้วนะครับ ตรงนี้พี่จะเลือกคำว่า Grain เช่นกันนะครับ จริงมันเลือกแบบนี้ได้นะครับ มันก็จะมีรูปแบบให้เราเลือก เนี่ยนะครับ แต่พี่จะเลือกคำว่า Grain แบบนี้นะครับ แล้วก็การตั้งค่าตรงนี้นะครับ พี่ก็จะเลือกที่เท่านี้นะครับ หกสิบเอ็ด ตรงนี้ contrast เนี่ยจะ เท่ากับ หกสิบแปด ส่วน Grain Type เราก็สามารถเลือกได้ แต่พี่ก็จะเลือกมันมี Regular Soft Sprinkle พี่จะเลือก Sprinkle แบบนี้นะครับ เมื่อได้ตรงนี้แล้วนะครับ พี่ก็คลิกโอเคออกไปนะครับณตอนนี้นะครับเขากำลัง progress อยู่นะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับนะจากสีที่เมื่อกี้นะครับ มันก็จะได้สีละมุนออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นพี่ก็จะนำชื่อนี้มาใส่นะครับ ตรงนี้พี่จะ เอามาวางตรงกลางแบบนี้นะครับ อันนี้มันอยู่ข้างหลังนะครับ เราก็มาที่คำว่า object นะครับ arrange bring to front นะครับ แล้วก็ Ctrl T เป็นการเลือกหน้าต่างตรงนี้มานะครับ พี่จะลด ระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับ ตรงนี้พี่จะใส่ที่ สามร้อย นะครับ แบบนี้ ก็เลื่อนลงมาให้อยู่ประมาณนี้ จากนั้นนะครับมาที่คำว่า Object นะครับ เลือกคำว่า Expand นะครับ ตรงนี้ต้องติ๊ก Object กับ Fill นะครับ แล้วก็คลิกโอเค จากนั้นพี่ก็จะเลือกใส่สีตรงนี้นะครับ เป็นสีเทา แล้วก็มาที่คำว่า Effect นะครับ Effect แล้วก็มาที่คำว่า Texture แล้วก็คำว่า Grain เนี่ยนะครับ ตรงนี้พี่ก็ยังคงเลือกคำว่า Grain อย่างเดิมนะครับ การตั้งค่าพี่ก็จะเอาแบบเดิมเลยก็คือ หกสิบเอ็ด กับ หกสิบแปด แล้วก็ Grain Type ก็เป็น Sprinkle แบบนี้นะครับ พี่ก็กดโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นก็มาที่คำว่า Transparency นะครับ ถ้า Transparency ไม่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาที่คำว่า Window นะครับ มาเลือกคำนี้นะครับ หรือว่าใช้คีย์ลัด Shift Control บวก เอฟ สิบ นะครับ พอเราได้ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็คลิกเลือกตรงนี้เอาไว้นะครับ สำหรับตรงนี้พี่จะเลือกคำว่า Soft Light ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้ Effect Grain Effect ที่เป็นอย่างนี้นะครับ ใส่ให้กับตัวหนังสือแล้วก็พื้นหลังแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ซึ่งมีวิธีการทำที่ ไม่ยากนะครับ ก็ลองไปหัดทำกันดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ